สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักสะสมทุกท่านนะครับ ช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไป ช่องนี้มีแต่สาระ วันนี้จะมาสอนเคล็ดลับการดูเหรียญกระสาบชนิดหมุนเวียน โลหะสีเงิน ราคา 1 บาท พ.ศ. 2556 ในรัชกาลที่ 9 นะครับ ว่ามีความแปลกอย่างไรนะครับ มีราคานะครับ เขาดูกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยวทางช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไป จะมาแบ่งปันข้อมูลนะครับ และก็จะสอนวิธีการดูนะครับสำหรับเหรียญกระสาบชนิดหมุนเวียนโลหะสีเงินนะครับ พ.ศ. 2556 ชนิดราคา 1 บาทนะครับ ในรัชกาลที่ 9 เป็นยังไงโปรดติดตามนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องรู้ข้อมูลก่อนนะครับ รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญก่อนนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญกระสาบนะครับ ชนิดหมุนเวียนนะครับ ในรัชกาลที่ 9 นะครับ ปี 2556 นะครับ ก็จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ก็คือจากขอบเนี้ยถึงขอบด้านเนี้ยนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ 20 มิลนะครับ 20 มิลนะครับ ก็จะเป็นเหรียญวงกลมนะครับ ก็คือด้านบนนะครับ ด้านบน ถึงขอบข้างล่างนะครับ ก็ 20 มิลนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็คือเป็นโลหะไส้เหล็กนะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ เหรียญเนี่ยก็คือเป็นไส้เหล็กนะครับ ชุบนิกเกิลก็คือแม่เหล็กจะดูดติดนะครับ จะมีน้ำหนักของเหรียญ 3.0 กรัมนะครับ น้ำหนักเหรียญ 3.0 กรัมนะครับ ความหนานะครับ ความหนาจะมี 1 มิลนะครับ ความหนาจะ 1 มิลนะครับ ความหนาจะ 1 มิล ขอบเหรียญจะเป็นเฟืองนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นเฟืองนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเฟืองนะครับ รอบเลยนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นเฟืองนะครับ รอบเลยนะครับ เป็นเฟืองนะครับ เมื่อเรารู้นะครับ เราก็จะมาดูต่อไปก็คือเหรียญรุ่นนี้จะเริ่มทำการผลิตเรียกว่าพระเศียรใหญ่นะครับ เรียกว่าพระเศียรใหญ่ จะผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ.
2552 เป็นต้นมานะครับ 2552 เป็นต้นมาออกมาใช้นะครับ แทนพระเศียรเล็กนะครับแทนพระเศียรเล็ก เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเห็นนะครับถ้ามาดูนะครับพระเศียรก็จะแตกต่างกันนะครับพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กนะครับถ้าพระเศียรเล็กนะครับเดี๋ยวดูนะครับพระเศียรเล็ก ก็จะเป็น นะครับลักษณะ พระเศียรเนี่ยเล็กนะครับอันนี้พระเศียรใหญ่นะครับปี 2556 นะครับเริ่มใช้ตั้งแต่พ.ศ. 2552 นะครับ พระเศียรเล็กก็ใช้ตั้งแต่พ.ศ. 2529 ถึงพ.ศ. 2551 นะครับ จะเป็นพระเศียรเล็กหมดนะครับ พอเรา ได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็น พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับเผินพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายมือ นะครับเผินพระพักตร์ไปด้านซ้ายมือ นะครับด้านซ้ายมือจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชเห็นไหมครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ เมื่อพลิกด้านหลังมานะครับเราก็จะเห็นรูปนะครับ เจดีย์วัดพระแก้วนะครับหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับ เป็นเจดีย์นะครับเจดีย์วัดพระแก้วนะครับ แล้วก็เขียนว่าประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2556 นะครับราคา1 บาท นะครับ1 บาทเขียนว่า1 บาท ไทยแล้วก็1 บาท อาราบิกนะครับ ส่วนนะครับเหรียญที่แปลกนะครับ ก็ มีอยู่2เหรียญนะครับอันนี้เหรียญธรรมดานะครับเหรียญธรรมดา นะครับดูนะครับเหรียญธรรมดาดูยังไง นะครับเหรียญธรรมดาก็คือเหรียญที่หมุนเวียนนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนก็คือถ้าพลิกด้านนี้นะครับด้านก้อยขึ้น นะครับพลิกลงมา ด้านหัวก็จะขึ้นนะครับด้านหัวก็จะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้าพลิกด้านหัวลงมา ด้านก้อยก็จะขึ้นไปนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับส่วน เหรียญที่2นะครับวันนี้เรามีด้วยกัน3เหรียญอันนี้เหรียญปกตินะครับถ้าเราจะดูนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญหมุนเวียนนะครับก็จะเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับ ถ้าเรามองจับขนานอย่างนี้นะครับแล้วเราก็พลิกดูนะครับ เพราะเสียงก็จะตรงกันนะครับขนานกันไปเห็นยังครับ ขนานกันไปถ้าเราพลิกมาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนปกตินะครับ ส่วน2เหรียญเนี่ยนะครับจะมีความแปลกอยู่ นะครับก็คือเรามาดูข้อมูลก่อนก็คือเหมือนกันนะครับเหมือนกัน ครับเหมือนกันตรงไหน นะครับเดี๋ยวขยายก่อนครับ เหมือนกันก็คือนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเผินพระพักตร์ไปด้านซ้ายมือนะครับ องค์ซ้ายมือนะครับเหรียญทางซ้ายมือ นะครับ ส่วนทางขวามือนะครับ ขวามือก็ เป็นรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเผินพระพักตร์ไปด้านซ้ายมือเหมือนกันนะครับ เบื้องซ้ายเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เหรียญขวามือก็เขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกัน รัชกาลที่ 9 เหรียญซ้ายนะครับ ก็เขียนว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขวามือเราก็เขียนว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นขอบเฟืองทั้งสองเหรียญเลยเห็นไหมครับ ขอบเฟืองนะครับ ขอบเฟืองรอบเลยนะครับ ทั้งสองเหรียญเลย นะครับ เมื่อพลิกหลังมานะครับ เมื่อพลิกหลังมา ก็จะเป็น เจดีย์วัดพระแก้วนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเจดีย์วัดพระแก้วก็คือเจดีย์ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้วเรานะครับ เป็นเจดีย์แล้วก็เขียนว่าประเทศไทยเหมือนกัน เห็นยังครับ เขียนว่าประเทศไทย นะครับพ.ศ. 2556 นะครับ อันนี้ก็พ.ศ. 2556 เหมือนกัน นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ ก็จะเป็น เหรียญนิกเกิล ไส้เหล็กนะครับ นิกเกิลไส้เหล็กนะครับ ทั้งสองเหรียญเลย เพราะฉะนั้นแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กจะดูดติด นะครับ ส่วนที่เหรียญ มีความแปลกยังไงนะครับ เหรียญซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเหรียญแปลกนิดเดียวนะครับ ก็คือถ้าเรา ปกตินะครับ ถ้าเราจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็พลิกมานะครับ เห็นยังครับ เหรียญจะ ไม่ตรงกันนะดูเจดีย์เห็นยังครับ เจดีย์จะเบี้ยวนะครับ ปกติแล้วเจดีย์จะต้อง ตรงนะครับ เจดีย์จะต้องตรงนี้ตั้งฉาก ถ้าเราหมุนไปปุ๊บ พระเศียร จะเอียงเลยเห็นไหมครับ พระเศียรจะเอียงเห็นไหม ครับ เจดีย์ตรงนะครับ ถ้าหมุนมาปุ๊บนะครับ พระเศียรจะเอียงนะครับ จะไม่ตรง นะครับ พระเศียรจะเอียงไม่ตรง นะครับ เห็นยังครับความแตกต่าง ถ้าเรามองจากด้านข้างนะครับพลิกอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วหมุนไป นะครับ เจดีย์ก็พระเศียรก็จะแหงนขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้าเราหมุนกลับนะครับ ก็จะตรง ลักษณะแบบนี้ หมุนไปนะครับ ครับหมุนไปโทษทีครับ หลุดมือ นะครับหมุนไปนะครับ ครับเราหมุนไปปุ๊บเนี่ย นะครับเจดีย์ก็จะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับจับให้ขนานกันอันนี้คือความแปลกนะครับ เป็นเหรียญ error coin นะครับเป็นเหรียญ error coin นะครับหมุนกลับมาเหมือนเดิมครับ อย่างนี้ครับพระเศียรจริงๆแล้วต้องตรงอย่างนี้นะครับ เห็นยังครับอันนี้นิดเดียวนะครับนิดเดียวเกือบขวางนะครับ ดูเหรียญที่หนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเหรียญปกตินะครับเหรียญปกตินะครับดูนะครับเหรียญปกติถ้าเราจับด้านอย่างนี้ปุ๊บพลิกมา พระเศียรจะตรงอย่างนี้นะครับ ดูนะครับพระเศียรตรง อย่างนี้ครับหมุน ครับจะตรงอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ดูเหรียญที่สองนะครับดูเหรียญที่สอง นะครับเหรียญที่สองก็เหมือนกันนะครับถ้าเรา ต้องคอยหมุนเหรียญดูนะครับ ถ้าเราจับพลิกอย่างนี้ปุ๊บ นะครับเป็นไงครับพระเศียร เฉียงเลยนะครับสองเหรียญใกล้ๆเคียงกันนะครับดูนะครับหมุนขึ้นมานะครับ หมุนอย่างนี้ปุ๊บ ครับพระเศียรเฉียงลงมานะครับ นะครับเหรียญที่สอง เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราจับด้านนี้ นะครับหมุนลงมาปุ๊บ เหรียญก็จะตั้งขึ้นครับ เป็นลักษณะตั้งขึ้นอย่างนี้ เห็นยังครับ ถ้าเราหมุนมานะครับ แค่จับพลิกหมุนนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นยังครับ อันนี้คือ เหรียญ error coin นะครับซึ่งตั้งแม่พิมพ์ บนล่างไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็หลุด QC นะครับหลุด QC ออกมานะครับมาใช้งานนะครับให้เราคอยสังเกตดูนะครับ ถ้าเราจับพระเศียรอย่างนี้ตรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยๆหมุน นะครับ เหรียญก็จะเอี้ยวไปเห็นไหมครับปกติเหรียญจะต้องตรงอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราจับข้างบนนะครับ จับข้างบนอย่างนี้วิธีการนะครับค่อยๆหมุน นะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ พระเศียรก็จะเอี้ยวอย่างนี้เห็นยังครับ เห็นยังอันนี้ตรงนะครับ ถ้าเราหมุนไปเนี่ยครับ พระเศียรก็จะเอี้ยวไปเห็นยังครับ อันนี้เขาเรียกว่า error coin นะครับเหรียญ error coin นะครับ ซึ่ง ผม ค้นหาที่บ้านนะครับก็เจอมานะครับ มีเบี้ยวนิดๆก็มีนะครับอันนี้เยอะสุด ยิ่ง ยิ่งเหรียญนะครับ เบี้ยวเยอะๆนะครับ ยิ่งมีราคานะครับ เบี้ยวน้อยๆเก็บไว้เยอะๆนะครับ สามารถขายได้นะครับ ราคามากกว่าหน้าเหรียญแน่นอนครับ แล้วแต่การตกลงกันนะครับว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ 2556 แต่เบี้ยวเยอะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ตกลงกัน หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย จะ2 บาท 3 บาท ถ้าสวยๆก็ 5 บาท อย่างเงี้ยครับ ลองเช็คกันดูนะครับ ว่ายิ่งพระเศียรตรงก็จะยิ่งแพงนะครับ อันนี้พระเศียรเฉียงนะครับ ดูนะครับ พระเศียรเฉียงนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ราคาก็ปกตินะครับ มากกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับ เก็บไว้เยอะๆครับ ถ้าเจอแล้วก็เก็บไว้เยอะๆเลยนะครับ มีมูลค่าแน่นอนนะครับ สำหรับนะครับ ช่องเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไป ช่องนี้มีแต่สาระ นะครับ วันนี้ก็แบ่งปันความรู้นะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์ชนิดหมุนเวียน โลหะสีเงินนะครับ นิกเกิลไส้เหล็กนะครับ พ.ศ. 2556 นะครับ ชนิด 1 บาท ในรัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้นะครับ ก็อธิบายหรือ แนะนำนะครับ วิธีการดูเหรียญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็แบ่งปันความรู้ สำหรับเหรียญ1 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2556 นะครับ ก็ เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ